นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โลกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ บุพการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสาร ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินอันเป็นที่รักทั้งหลาย วันนี้เกล้ากระผมก็พ่อพราหมณ์ ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัดสดๆ ไม่มีการตัดต่อ หากพ่อพราหมณ์จะพูดผิดพลั้งพลาดไปประการใดอย่างไร พ่อพราหมณ์ก็ขอขมาอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง หากท่านใดมีโอกาสได้มาฟังพ่อพราหมณ์ และช่วยกรุณากดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ก็จะขอขอบพระคุณมาก ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย สมใจปรารถนาเถิด วันนี้ก็ มาพบกันอีกเช่นเคย ห่างหายไป <laughs> ไปวันหนึ่ง ช่วงนี้ งานสวนดาวเรืองพ่อพราหมณ์เยอะนิดนึง ก็เลยต้อง หาจังหวะโอกาสที่จะปลีกเวลามาอัดคลิปได้จริงๆนั่นแหละ <laughs> ก็อาจจะลงไม่เป็นเวลา บางครั้งก็อาจจะลงเช้ามั่งอาจจะลงเย็นมั่งก็ ถือว่า พ่อพราหมณ์สะดวกได้แค่ไหนพ่อพราหมณ์ก็คงจะทำตามสถานการณ์เนาะ ก็ขอขอบพระคุณมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนั่นแหละ ที่มาเป็นกำลังใจ โดยเฉพาะท่านที่ช่วยกรุณากดติดตาม ท่านที่มา คอมเมนต์ จริงๆแล้วเนี่ยพ่อพราหมณ์พูดจากหัวใจนะบางเรื่องบางอย่างบางประการเนี่ยพ่อพราหมณ์ไม่สามารถที่จะไปอธิบายบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้มีความเข้าใจหรอก เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตนเฉพาะตัวมันเป็นเรื่องของภายใน มันเป็นเรื่องของ ที่ประสบพบได้เฉพาะตนน่ะบางอย่างอ่ะพูดให้คนอื่นเขาฟังเขาก็ไม่มีความเข้าใจใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่พ่อพราหมณ์อัดคลิปมาตั้งแต่ครั้งแรกแรกเลยนะ ก็จะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์โดยเฉพาะเรื่องเสียง ก็บอกว่าทำไมพ่อพราหมณ์ถึงเสียงเปลี่ยน ทำไมต้องพูดสองเสียงสามเสียง ทำไมไม่พูดแค่เสียงเดียว อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ตอนแรกพ่อพราหมณ์ก็คิดว่า จะไม่บอกจะไม่อธิบายจะเงียบๆไป ช่วงหลังมาก็เริ่มมากขึ้น ก็เลยบอกไปคลิปหนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ก็มีอีก แต่ท่านก็ ท่านก็ปรารถนาดีหวังดีนั่นแหละ แต่บางทีท่านไม่เข้าใจไง เข้าใจปะ ถ้าพ่อพราหมณ์พูดตรงๆว่าทำไมเสียงเปลี่ยนพ่อพราหมณ์พูดตรงๆเลยว่าพ่อพราหมณ์มีครู มีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ของพ่อพราหมณ์ก็มีองค์พ่อพระวิสุทธิเทพเป็นองค์พระประธาน ครูปู่ท้าวมหาพรหม ครูท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่า ครูองค์มหาเทพมหาเทวี อันมีท่านพ่อท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์พร้อมคณะ เป็นที่สุดด้วย องค์แม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพแม่พระเพลิงแม่พระพลาย ก็เป็นครูของพ่อพราหมณ์ องค์ท่านพ่อพญายมราชท่านลุงสุมหบัญชีท่านเทวทูตนายทวารนายนิรยบาลท่านเท่าจัตโลกบาลท่านลุงอิตกะพร้อมคณะทั้งหมด ก็เป็นครูของพ่อพราหมณ์ ท่านลุงอินทกะพร้อมเหล่าคณะ เหล่าคนทันเหล่ากุมพันเหล่านาคเหล่ายักษ์ก็เป็นครูของพ่อพราหมณ์ เจ้าปู่ใหญ่เจ้าปู่ธรรมหานาคาธิบดี ทุกๆพระองค์เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ องค์มหานาคราชเจ้ามหานาคินีนาคี ทุกๆพระองค์ก็เป็นครูเป็นอาจารย์ของพ่อพราหมณ์ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะพ่อพราหมณ์เกิดมานานแสนนาน ไม่มีภพภูมิไหนเลยที่พ่อพราหมณ์ไม่เคยไปเกิดเนี่ยยกเว้นอเวจีมหานรกกับโลกันตมหานรกเนาะ เพราะพระโพธิสัตว์เนี่ยเขา <laughs> พระโพธิสัตว์ส่วนมากถ้าไม่สุดๆจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ปรับให้ไปลงอเวจีมหานรกกับโลกันตมหานรก เพราะว่ามันเนิ่นนานแสนนาน บางทีเวลาพูดเสียงเปลี่ยนเนี่ยคือก่อนที่พ่อพราหมณ์จะอัดคลิปนะเข้าใจปะพ่อพราหมณ์ต้อง ระลึกนึกถึงบูชาคุณพระคุณเจ้าก่อนคือบูชาคุณครูบาอาจารย์ที่พ่อพราหมณ์ได้กล่าวมานี่แหละ ว่าเออถ้าจะให้ลูกพูดสิ่งใดอย่างไร ทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งทางโลกทั้งทางธรรมที่มันได้อัดได้ทำได้ประโยชน์ เป็นส่วนรวมในการถูกต้องชอบธรรมก็คอยดลจิตดลใจลูกพูดด้วย ไอการพูดก็มีทั้งส่วนมากก็จะมีแต่จะโปรดโปรดกับปรามปรามนิดๆใช่ปะก็มีแค่นั้น ส่วนเรื่องหน้าที่ปราบหน้าที่ล้างก็คงเป็นหน้าที่ของท่านพระเดชพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมทั่วทั้งโลกธาตุนี้นั่นแหละท่านจะทำหน้าที่นี้ ส่วนพ่อพราหมณ์เองก็เหมือนกับทำหน้าที่เนี่ยพ่อพราหมณ์พูดเนี่ยท่านจะเข้าใจปะคล้ายๆก็ทำหน้าที่ทูตนะเข้าใจปะทูต <laughs> ทูตระหว่างภพภูมิทั้งโลกธาตุนี่แหละอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะทุกท่านจะ ถ้าพ่อพราหมณ์พูดมากกว่านี้ทุกท่านจะเชื่อไหมล่ะใช่ไหมล่ะบางครั้งก็เลยไม่อยากพูด แต่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอัตตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทความผิดของตัวเองไว้เสมอ อย่าได้กล่าวโทษโจทความผิดของคนอื่น จริงๆแล้วนะเรื่องบางอย่างมันไม่ใช่ความผิดนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นการสะกิดจิตสะกิดใจขุ่นข้องหมองใจกันนิดๆนะ ว่าทำไมท่านต้องอย่างนั้นทำไมท่านต้องอย่างนี้ทำไมท่านต้องอย่างโน้น เดี๋ยวคนก็งมงายเดี๋ยวคนก็โน่นก็นี่ก็นั่น คือไอ้บุญวาสนาบารมีหรือความผูกพันที่มีความเชื่อมเกี่ยวเนื่องมากับสังสารวัฏเนี่ยมันมีไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ย ดังนั้นจะให้ทุกคนเหมือนกันนะมันเป็นไปไม่ได้จริงป่ะ พ่อพราหมณ์ไม่เคยสนใจใครเลยเชื่อป่ะ ในโลกธาตุนี้ทั้งหมดน่ะพ่อพราหมณ์ไม่เคยสนใจไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะทั่วทั้งโลกธาตุทุกดวงจิตทั้งกายหยาบทั้งกายทิพย์มาถือว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพทุกดวงจิตมีสิทธิเสรีภาพในตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การกระทำทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางใจที่ทุกชีวิตที่ทุกดวงจิตได้กระทำไปแล้ว นั่นมันก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพอันชอบธรรมของเขาที่เขาตัดสินใจกระทำตัดสินใจเลือกทางเดินของเขาแล้วเข้าใจปะ เพราะพราหมณ์ไม่ยุ่ง แต่ถ้าใครจะเดินเข้าสู่พระนิพพานพ่อพราหมณ์ก็โมทนาเดินสู่พรหมเดินสู่ สวรรค์พ่อพราหมณ์ก็โมทนาแต่ถ้าใครจะเดินสู่อบายภูมิสี่อันนี้พ่อพราหมณ์ก็ต้องอุเบกขา หรือถ้าใครจะทำบาปทำกรรมทำอกุศลกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอันนี้พ่อพราหมณ์ก็ต้องอุเบกขาคือไม่ยุ่ง จะยินดีเฉพาะสิ่งที่เป็นบุญสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นคุณงามความดีสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดเนี่ย พูดด้วยอรรถพูดด้วยธรรม ทำบางสิ่งบางอย่างบางประการก็ต้องจำแนกให้ฟังใช่ป่ะแต่ก็พูดได้เป็นกลางๆอย่างนี้เป็นต้นนะนะ มันก็เลยไม่มีเวลามาอธิบายให้ใครฟังหรอกเว้ยท่าน ผมเป็นอย่างนี้นะผมเป็นอย่างงู้นนะไม่ใช่หรอกนะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรหรอกพ่อพราหมณ์ว่าน่ะเออพ่อพราหมณ์จะทำอะไรมันก็เรื่องของพ่อพราหมณ์เพราะทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพของตัวเองจริงปะ เออถ้าถ้าเราเคยมีบุญมีสัมพันธ์กันมาทุกท่านมีเชื้อสายของ พรหมอ่าเทวดานางฟ้าหรือว่าจะมีกระแสแห่งพระนิพพานอาจจะฟังพ่อพราหมณ์รู้เรื่อง แต่ถ้าท่านฝักใฝ่ใน อกุศลกรรมในกิเลสฝ่ายต่ำอันมีโลภะโทสะโมหะทั้งหลายทุกท่านอาจก็จะฟังพ่อพราหมณ์แล้วอาจจะไม่เข้าใจหาว่าพ่อพราหมณ์ปริพาทว่าคนโน้นว่าคนนี้จริงๆไม่ได้ว่าไอ้ที่พูดเนี่ยพูดเพื่อปรามท่านเข้าใจว่าปรามไหมปรามเตือนสะกิดจิตสะกิดใจ เพราะโลกมันกำลังจะพังพินาศหมดแล้วผู้คนบนโลกมันก็กำลังจะ สุดมหาวิปโยคทุกระทมกันทั้งหมดแล้ว ไอ้ด้วยเหตุผลต้นกรรมทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้มาจากใครไง เข้าใจปะ เหตุผลต้นกรรมที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเหตุผลต้นกรรมต้นสายปลายเหตุมันคือการกระทำของมนุษย์ที่มันมีมาตั้งแต่กาลก่อน สะสมเวลาอันกันมาเป็นยาวนานแล้วท่านเข้าใจปะ โลกธรรมชาติวิปริตมันก็เลยวิบัติอยู่อย่างเช่นนี้ไอ้ที่พ่อพราหมณ์พูดก็พูดปรามปรามไงเข้าใจปะปรามปราม <laughs> ว่าท่านอย่าทำเลยใช่ไหมเวลาพูดทุกคลิปอะ อะไรที่มันเป็นบาปอะไรที่มันเป็นกรรมอะไรที่มันผิดศีลอะไรที่มันผิดธรรมท่านทั้งหลายก็ต้องอย่าทำเลย ขอให้ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แต่พ่อพราหมณ์พูดไม่ได้ไปบังคับใครนะพูดลอยๆพูดแล้วใครจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามมันก็แล้วแต่เพราะสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดมันไม่ใช่ธรรมะของพ่อพราหมณ์แต่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าใจหรือเปล่าอืมก็เป็นแค่นั้นแหละนี่อธิบายให้ฟังแค่นี้ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องมาสงสัยคือไอ้สิ่งที่ท่านสงสัยบางทีมันสะกิดใจของท่านเองอะนึกออกปะ มันมันขุ่นข้องหมองใจนิดๆนึกออกปะ <laughs> แล้วมันผ่านมาเออบีทาพ่อพราหมณ์ด้วยมาผ่านมาขุ่นข้องหมองใจกับพ่อพราหมณ์ด้วยพ่อพราหมณ์ก็ไม่อยากมีเวรมีกรรมกับใคร พูดไว้เลยนะว่าไม่ขอมีเวรมีกรรมกับใครใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ในโลกนี้ในสังสารวัฏนี้ พ่อพราหมณ์บำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณ วงวานหมู่คณะของพ่อพราหมณ์ที่เขามีความเกี่ยวเนื่องกับพระโพธิญาณของพ่อพราหมณ์มาเขาต้องรู้กำลังบารมีของพ่อพราหมณ์เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาต้องมีความเข้าอกเข้าใจพ่อพราหมณ์จะไม่มีการพูดเพื่อเอาอกเอาใจใครเป็นอันเด็ดขาด จะไม่มีการพูดเพื่อสร้างความรักหรือเพื่อสร้างความศรัทธาเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญอยากให้คนมาเคารพนับถือเชื่อถือศรัทธาเพื่อหวังลาภสักการะไม่มีเป็นอันเด็ดขาด เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นน่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะนะ จริงๆมันเป็นขยะ คำว่าขยะหมายถึงว่าใครไปยึดไปติดไปหลงไอ้ตรงนั้นน่ะก็ยังจมจมจมอยู่กับสงสารวัฏสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้นเลยล่ะจะบอกให้ พ่อพราหมณ์ไม่สนใจพ่อพราหมณ์ไม่ไม่พ่อพราหมณ์ไม่อะไรเลยเข้าใจปะ ที่พูดออกไปเนี่ย อาจจะเป็นฟ้าดินท่านให้มาพูดก็ได้ อย่างเงี้ยใช่ปะถ้าพ่อพราหมณ์พูดไปเอออาจจะเป็นหน้าที่ของพ่อพราหมณ์ก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ที่พูดเนี่ย พูดตรงๆนะ พูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆเนี่ยฟังชัดๆนะ แล้วพ่อพราหมณ์ก็พูดมาทุกคลิปว่าโลกกำลังจะวิบัติพินาศฉิบหาย ผู้คนทั้งโลกกำลังระส่ำระสายโกลาหลต้องทุกข์ระทมโทมนัส เพราะเหตุผลต้นกรรมที่มนุษย์ ฝ่ายมารฝ่ายอธรรมที่เขาทำกันมานานแสนนานมันจะมาส่งผลอยู่ในช่วงยุคนี้คือกึ่งพุทธกาลพอดี แล้วก็จะเป็นต่อเนื่องเชื่อมกันกับยุคศรีวิไลซึ่งจะมีต่อไปในภายภาคหน้าไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้ ยุคศรีวิไลประมาณอีกสิบสองปีเป็นอย่างน้อย สิบสองปีขึ้นไปกันแล้วกัน นะ ดังนั้นวิบากกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลมารวมตัว เมื่อวิบากกรรมมารวมตัวแน่นอนละไอการ วิปริตแปรปรวนผิดธรรมชาติทั้งหลายมันก็ย่อมต้องเกิดขึ้นไม่ต้องโทษใคร โทษชาวโลกนั่นแหละผู้กระทำนั่นแหละไอคนที่ไม่ได้กระทำก็พลอยจะต้องเดือดร้อนไปด้วย อย่างนี้นะ นี่พูดอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ด้วยเหตุนี้ด้วยผู้คุมกฎผู้คุมกรรมทั้งหมดในโลกเนี่ย ทั้งในในโลกนี้เลยนะ ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มอัตราศึกตอนนี้ ไม่มีอีกแล้วถ้าจะโปรดก็โปรดเฉพาะรายบุคคล รายบุคคลยังไง ใครที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรม อย่างน้อยที่สุดให้มีความเคารพต่อคุณพระพุทธเจ้าต่อคุณพระรัตนตรัย มีจิตใจที่บริสุทธิ์ดีงามไม่มีมารยาสาไถ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็จะมีความดีความงามพอสมควรเทพเทวดานางฟ้า ฝ่ายคุ้มครองท่านก็จะมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย นึกออกปะ ส่วนคนที่ จำเป็นจะต้องล้างให้หมดจากโลกนี้ท่านก็ต้องล้าง แต่มัน มันไม่ใช่ล้างตูมเดียวนะมันค่อยๆล้างไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพีคขึ้น เนี่ยทุกท่านอาจจะงงว่า โอ้ยในรอบ ทั่วทั้งชีวิตเลยก็ได้ไม่เคยเห็นภัยธรรมชาติในโลกเนี่ยมันมากมายขนาดนี้เลยจริงปะ เพิ่งไม่เห็นในปีหกสาม แต่จะบอกว่าในปีหกสามนี่ยังเด็กๆในปีหกสี่หนักกว่านี้หกห้า หกห้าหนักกว่านี้หกหกหนักกว่านี้หกเจ็ดหนักที่สุดหกแปดหนัก ในที่สุดของที่สุดนะมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามมันจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ เมื่อนั้นแหละเมื่อสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้ยุค ไม่ใช่ยุคนะไอ้ช่วงนั้นเหตุการณ์นั้นๆน่ะ นั่นน่ะเขาจะล้างกันแบบปูพรมแบบพีคที่สุดเลยคนจะตายกันเป็นเบื่อตอนนั้น นี่พ่อพราหมณ์พูดเนี่ยก็พูดด้วยความหวังดีปรารถนาดี ถามว่าพ่อพราหมณ์ไปเปลี่ยนแปลงโลกได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอกพ่อพราหมณ์เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่ได้มีสิทธิ์อำนาจหน้าที่ในการที่จะ ไปอะไรอ่ะใช่ปะแต่ที่พูดเนี่ย ท่านนึกออกปะ พูดเพื่อ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่เขามีความเชื่อถือศรัทธาและมีจิตใจที่เป็นธรรมต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อคุณพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอาจจะมีวงวานหมู่คณะของพ่อพราหมณ์ที่อาจจะมีบ้างที่มาเกิดในยุคนี้ เขาฟังพ่อพราหมณ์แล้วเขาอาจจะเกิดมีความเชื่อถือแล้วก็มีความเข้าใจ จะได้ระมัดระวังตนระวังตัวมากขึ้น ก็คือตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทจริงปะ นี่แหละก็เจตนาของพ่อพราหมณ์ก็เป็นเจตนาที่ดีๆทั้งนั้น จริงปะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันดีๆอ่ะ มันก็มีทางเดียว ก็คือฝ่ายที่เป็นบุญที่เป็นกุศลที่เป็นคุณงามความดีอันมีศีลเป็นพื้นฐาน ทุกวันนี้ที่โลกกำลังพินาศวิบัติฉิบหายทั้งหมดในโลกเนี่ยมันเป็นอำนาจของ อกุศลกรรมนะ เป็นอำนาจแห่งมารเป็นอำนาจแห่งอธรรมเข้าใจป่ะ เออเป็นอำนาจของคนที่ไม่รักษาศีลที่ไม่รักษาธรรมเป็นอำนาจของฝ่ายมารฝ่ายอธรรมที่เขาทำร้ายทำลาย โลกทำร้ายทำลายชาวโลกทำร้ายทำลาย ธรรมชาติน่ะนึกออกปะ เออ ตั้งนานแสนนานมาแล้วอ่ะนึกออกไหม แล้วมันมาพีคช่วงนี้พอดีอย่างเงี้ย ไอ้ด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงอยากเป็นใหญ่อยากเป็นโตอย่างเงี้ยอยากจะครองโลกอย่างเงี้ยอยากจะเป็นเจ้าโลกอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้อำนาจทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยใคร ไปหลงละเลงหรือมัวเมาอยู่กับมันเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งดีเนี่ยอำนาจทั้งหลายเหล่านี้จะทำให้โลกพินาศวิบัติฉิบหายรวมทั้งตัวเขาเองก็พินาศวิบัติฉิบหายเหมือนกัน พังกันไปหมดทั้งโลกเลยไม่มีอะไรเหลือเลยเชื่อคอยดูไม่เชื่อ แต่คนจะรอดก็รอดนะอันนี้ท่านที่ เออชาวคนที่มีความเคารพต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระรัตนตรัยอ่ะ คนที่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างองค์ต่างท่านต่างก็เตรียมตัวกันมาพักใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะหลายปีแล้ว แต่บัดนี้ของจริง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจริงๆก็เริ่มเริ่มตั้งแต่มิถุนาปีหกสามนั่นแหละเป็นต้นไปนี่ของจริงแล้วนะ มันจะหนักขึ้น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 นะอันนี้ต้องเข้าใจ ก็ พูดพูดบอกว่าให้เข้าใจว่าเจตนาของพ่อพราหมณ์มันมีเจตนาดี ไม่ได้ในฐานะอะไรในฐานะเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเข้าใจเปล่าในฐานะเพื่อนร่วมโลก ใครจะฟังพ่อพราหมณ์หรือไม่ฟังพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ไม่ว่าอันมันเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ถ้าใครมาฟังอ่ะได้โปรดรับรู้เอาไว้เถอะว่าสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดทุกคำพูดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ดีงามต่อโลกต่อชาวโลก ถ้าโลกหรือชาวโลกทั้งหลายอ่ะ มาเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยกายวาจาใจ ให้หันเข้ามาหาคุณพระพุทธเจ้าหันเข้ามาหาคุณพระรัตนตรัยหันเข้ามาหาคุณศีลคุณธรรมนำศีลธรรมนำการเมืองนำศีลธรรมนำการปกครอง แล้วก็ เป็นนโยบายในการปกครองชนในประเทศแต่ละโลกอ่ะ โลกก็จะสงบสุขมันก็จะไม่เบียดเบียนกัน ธรรมชาติทั้งหลายแทนที่จะมาถูกทำลงทำลายถูกพงถูกเผาถูกถางถูกอะไรอ่ะใช่ไหมภูคงภูเขาอ่ะ ไอ้ที่เวลาฝนมันตกแล้วน้ำป่าไหลหลากนี่ก็เพราะสาเหตุเพราะคนตัดไม้ทำลายป่า เมื่อคนตัดไม้ทำลายป่านะ มันก็ไม่มี ต้นมงต้นไม้รากอะไรอุ้มอุ้มหน้าดินไว้อะไรไว้ใช่ไหมล่ะเนี่ย เวลาฝนตกหนักๆเข้าก็นั่นแหละไอ้ที่ฝน มันลงมาเนี่ยเป็นน้ำป่าอะไรทั้งหลายแหล่โคลงโคลนนะก็เนี่ยก็เพราะน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นนะอย่าได้โทษใครเดี๋ยวพ่อพราหมณ์ไม่ได้ว่ามนุษย์ทุกคนนะพ่อพราหมณ์หมายถึงไอ้พวกที่มันกระทำอ่ะก็ไม่รู้ใครเหมือนกันแหละแต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นไง <laughs> เออใครทำก็หยุดเถอะท่านเอ้ยนะ ชีวิตมันไม่เที่ยงหรอก อยู่ได้กันอีกคนละไม่กี่ปีหรอกท่านเชื่อดิใช่ป่ะ อย่างรุ่นพ่อพราหมณ์เนี่ยรุ่นพ่อพราหมณ์ขึ้นไปจะอยู่ได้กันกี่ปี จะถึงสิบปียี่สิบปีไหมใช่ป่ะอายุปูนนี้แล้ว สุดท้ายอ่ะมันไม่มีใครเหลือเลยแม้แต่คนเดียวในโลกใบนี้เข้าใจไหมเพราะว่าเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น สัตว์โลกเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น วัตถุสิ่งของ สิ่งปลูกสร้างสมบัติประจำโลกอ่ะมีเท่าไหร่มันก็เกิดขึ้นแปรปรวนดับไป พังทลายเป็นในที่สุดมันไม่มีอะไรเหลือ สิ่งที่จะเหลือคือบุญกับบาป ที่มันจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นจะเลือกเอาอะไรล่ะใช่ปะ พ่อพราหมณ์ก็ขอเลือกเอาบุญก็แล้วกันแต่สิ่งที่ทำผิดทำพลาดทำพลั้งมาแล้วมันก็เคยผิดพลาดมามาเหมือนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยรุ่นๆเนาะ ไอตอนแก่ตัวมาก็เลยรู้สึกสำนึกตัวได้หน่อยก็เลยเออตั้งตนตั้งตัวอยู่ด้วยความดีงาม ไอ้ที่พูดนี่ก็ พูดเผื่อใครมาฟังเท่านั้นเองแต่ถ้าใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรเพราะพราหมณ์ไม่ได้ว่าเลยมันเป็นสิทธิเสรีภาพของท่านนะ ก็เห็นอกเห็นใจกัน ทุกฝ่ายทั่วโลกนั่นแหละจริงๆ เพราะว่า คนทั่วโลกอ่ะสัตว์ทั่วโลกอ่ะ เขามีความรู้สึกเขามีความรู้สึกนึกคิดไอ้ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายนั่นแหละมันคือตัวตนจริงๆของเรา มันคือตัวตนจริงๆของทุกชีวิตที่ดวงจิตหนึ่งดวงจิตมาอาศัยอยู่ ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียว ที่จะมาเรียกร้องหาความทุกข์ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะมา เรียกร้องหาความลำบากหาความทุกข์ยากหาความยากจน ทุกคนก็ปรารถนาในความสุขความดีความงามความเจริญความรุ่งเรืองเท่านั้นแหละ แต่สิ่งที่มันจะดีจะงามจะเจริญจะรุ่งเรืองที่จะถูกต้องจะเป็นธรรมได้ มันต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งศีลบนพื้นฐานแห่งธรรมคือศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกคนทั้งโลกไม่เบียดเบียนกันไม่อะไรกันน่ะ ไม่โลภโมโทสันไม่อะไรทั้งหลายทุกคนก็อยู่ได้อย่างเป็นผาสุกจริงๆนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็ เห็นใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงไงนึกออกปะ เพราะทั่วโลกก็โดนกันกระหน่ำหมดน่ะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ภัยธรรมชาติฝนก็ยังตกอยู่ ฝนก็ยังไปตกที่ภาคใต้ใช่ไหมล่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ในหลายๆจังหวัดที่เขาท่วมอยู่ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราก็ไปห้ามธรรมชาติไม่ได้ เนี่ยใช่ไหมล่ะ เออมันก็เห็นอกเห็นใจกันนั่นแหละมันไม่ได้เป็นแค่ชาติไทยเราหรอกมันเป็นหมดทั่วทั้งโลก โดยเฉพาะในเขตประเทศที่ติดกับทะเลเนี่ยกระทบก่อนเขาพังพินาศวินาศสันตโรหนักกว่าเราอีกเป็นสิบเป็นร้อยเท่าจริงปะ แต่พ่อพราหมณ์ ชาตินี้มาเกิดในแผ่นดินไทยไง ก็เลยต้องมาพูดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาติไทยชาวไทยนี่แหละฟัง จริงๆแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยแก่ พี่น้องเพื่อนร่วมโลกนั่นแหละเพราะอะไรเพราะเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเพื่อนเรานั่นแหละ เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจาก ชาวบ้านชาวช่อง ธรรมดาธรรมดาอย่างเราเราหรอกมันเกิดขึ้นใน ระดับชนชั้นการปกครองคือคนที่เขามีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งตนตั้งตัวอยู่ในศีลอยู่ในธรรมไง เขาไม่ได้ตั้งตนตั้งตัวอยู่ ด้วยกายวาจาใจอ่ะมีความบริสุทธิ์ใจ ต่อ ศีลต่อธรรมจริงๆความถูกต้องความเป็นธรรมจริงๆส่วนมากคนที่ไปทำก็ หวังอะไรอ่ะก็หวังผลประโยชน์ใช่ไหมหวังผลประโยชน์หวังยศหวังลาภหวังตำแหน่ง หวังงบประมาณมันก็เป็นไปทั่วทั้งประเทศ ชาวบ้านชาวช่องหมดทั่วทั้งทั้งโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศชาติบ้านเมืองเรา เขาก็ทุกข์ยากลำบากกันหมดทั่วทั้งโลกนะตอนนี้ แต่ประเทศไทยเราถือว่าดีที่ว่าแผ่นดินไทยเรามัน ถึงถึงมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่ามันยัง ทรัพยากรธรรมชาติดินดำน้ำชุ่ม ชาวไร่ชาวนาชาวสวนถึงแม้ว่า พ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่พ่อพราหมณ์กำลังบอกว่าเนี่ยไอ้พวกที่มันมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินมันเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ดีกินดีมีความสุขมีความเจริญไงเข้าใจปะพอเข้าไปมีอำนาจแล้วไอ้ส่วนมากนะใช้คำว่าส่วนมากอาจจะมีคนดีอาจจะหลงเหลืออยู่อาจจะหลงเหลือร้อยละหนึ่งร้อยถึงหรือเปล่าไม่รู้ เออแต่คนดีมันไม่มีสิทธิ์มีเสียงส่วนมากไอ้คนดีก็ถูก เขี่ยออกนอกเส้นทางหมดถูกกำจัดถูกกระจัดหมดอย่างเงี้ยโลกมันเลยวิปริตแปรปรวนเนี่ย ไอ้ชาวบ้านชาวช่องเองก็ ก็เลยต้องเดือดร้อน ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวที่ สินค้าทุกอย่างที่เป็นของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีราคงและมีราคา ต่างกันกับสินค้าของพวกนายทุนมันก็ขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาใช่ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างไงมันพูดไม่หมดมันเยอะมาก ทั่วทั้งประเทศไทย คนที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะพืชผลทางการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างมันตกต่ำกำไรกำไรมันไม่ได้เกิดขึ้นกับ คนทำจริงๆอย่างที่มันควรจะเป็นใช่ไหมล่ะ ส่วนมากกำไรกำไรก็ไปมีอยู่กับพวกนายทุนอย่างเงี้ยเออพ่อค้าคนกลางแบ่งไปมั่งส่วนมากส่วนมากก็พวกนายทุนอย่างเงี้ย เอออย่างข้าวปีนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์เนี่ยโอ้ <laughs> สงสารชาวนา เพราะว่าชาวนานี่ก็มีเยอะนะในประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ว่ามีน้อยๆอ่ะตีไปก็ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมั้งเนาะที่ทำนา เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมั้ง นาข้าวไม่ได้ราคาข้าวไม่มีราคา จริงๆไอ้พวกในทุนในทุนลงสีที่มันรับซื้อ เขาก็มีราคา เขาก็ได้กำไร เยอะแยะไม่รู้ตั้งกี่ต่อต่อกี่ต่อใช่ไหมล่ะอะไรเขาก็ขายได้หมด เขาเอาไปสีแกลบก็ขายได้รำก็ขายได้ข้าวชั้นสามก็ขายได้ข้าวชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งก็ขายได้เขาส่งองค์ส่งออกก็เป็น กิโลแล้วไม่รู้เท่าไหร่ข้าวสารใช่ไหมล่ะเงี้ย กิโลอาจจะเป็นกิโลตั้งห้าสิบบาทเงี้ย ใช่ไหมล่ะแต่เวลามารับซื้อชาวบ้านเนี่ยกิโลละไม่กี่บาทบ้านพ่อพราหมณ์ปีนี้นี่โอ้ยน่าสงสารชาวนามาก กิโลละหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทแล้วแต่เขาจะว่าเนี่ยไอชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า เงินทองเขาก็ ไม่มีอ่ะไม่มีจะอยู่ไม่มีจะกินแถมติดหนี้ธกสก็กันแทบทุกคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีดอกธกสก็จะเป็นต้องขายขายก็ขาดทุนก็ยอมขาดทุนอย่างเงี้ย พ่อพราหมณ์เองก็เหมือนกันปีนี้ นี่พูดจริงๆนะไม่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 ได้พูดให้สงสารเราพูดแบบจริงๆเลย เรื่องเหตุการณ์จริงมันเป็นเช่นนั้นจริงๆพ่อพราหมณ์เองก็ปีนี้ก็ทำนาก็ขาดทุนเหมือนกันเนี่ย พอขาดทุนแล้วอ่ะมันขาดทุนจริงๆมันไม่ได้ขาดทุนเล่นๆมันขาดทุนจริงๆก็ไม่รู้จะเอาเงินเอาทองที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมล่ะ พ่อพราหมณ์เองก็ดิ้นเนี่ย คำว่าดิ้นก็ดิ้นในทางที่ถูกที่ควรนะที่เราดิ้นได้อ่ะไม่ไม่เคยดิ้นในทางที่ผิดศีลผิดธรรมนะ <laughs> พ่อพราหมณ์ก็เลยมาปลูกดาวเรืองมาทำดาวเรืองช่วงนี้นะ แต่พ่อพราหมณ์น้ำพ่อพราหมณ์ไม่เยอะ น้ำสระหลังบ้านน่ะก็มาใส่ใบบุญพี่สาวแหละก็ปลูกได้แค่รุ่นสองรุ่นเล็กๆน้อยๆ เขาอาจจะทำเพื่อต่อลมหายใจไปเนี่ยดิ้นรนอย่างเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้แก่ พี่น้อง เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินของเราทุกคนแหละนะขอรับ เราไม่รู้จะพูดอย่างไรมันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยสถานการณ์อย่างเงี้ย แต่พ่อพราหมณ์กล่าวได้แค่ว่า อย่าไปคิด อย่าแม้แต่มโนอย่าแม้แต่มีความหวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น ว่าการค้าการขายการเมืองการปกครองยุคนี้ช่วงนี้มันจะดีขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดเลย คิดโฟกัสมาที่ตัวเราเองอ่ะครอบครัวเราตัวเราเราจะทำมาหากินอะไรดี เราจะหาเงินหาทองจากทางไหนได้เพิ่มเติมบ้างตรงไหนเราจะประหยัดได้บ้าง ตรงไหนเราจะต่อยอดในการโครงการค้าการเงินการทองบ้างตอนนี้ต้องพึ่งตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แถมต้องอดต้องทนต้อง ประหยัดมัธยัสถ์อีกอย่างมากเลยถึงจะอยู่ในสังคมยุคนี้ได้ เพราะต่อไปในภายภาคหน้านี่ มันจะหนักกว่านี้อีกช่วงนี้ก็ต้องตระเตรียมไว้ยังยังพอมีลมหายใจให้ เรี่ยวแรงให้ทำ นะ คือหมายถึงว่าข้าวยากหมากแพงเพราะพระพูดง่ายๆอ่ะไอ้ภายภาคหน้าข้าวยากหมากแพงมันจะหนักกว่านี้แต่ว่าพวกเราก็มาเตรียมตัวเตรียมใจไว้หลายๆช่องทาง <laughs> พ่อพราหมณ์ก็เตรียมตามสถานะของพ่อพราหมณ์แหละเนาะอย่างเงี้ยปลูกพืชผัก ปลูกผักกินปลูกอะไรกินพ่อพราหมณ์ก็ทำอย่างเงี้ย ทำแต่พอรอดแหละแต่ไอ้ถามถามเอาแค่รอดก็บุญแล้ว จริงๆนะเอาแค่รอดก็บุญแล้วอย่าอย่าเพิ่งไปหวังว่ามันจะรวยมันจะอะไรยัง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 ไม่มีทางเลย เพราะพระว่านะนี่ความจริงมันเป็นเช่นนั้นจริงๆก็สุดท้ายนี้ก็ขอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้มีความสุขมีความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนานั้นๆจงประสิทธิ์สำเร็จผลสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ